ดูมันอ้วนนี่ อ้วนมาก มันตูด ตูดเป็นตูด ตูดเป็นตูด นางหยด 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 หยด หยด โอ้ย หยด ไม่ล้างหน้า หน้าดำไหมเนี่ย ทาครีมไหม เดี๋ยวไม่สวยนะ เอาเปล่า ซื้อครีมมาให้ทา เอาเปล่า จ๊ะ อันนั้นก็กลัวน่ะ ฝนตก หยดกะย้อย หยดกะย้อยจะอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยไปไหนนะ หยาดไม่ค่อยอยู่ ไปไหนไม่รู้ ดูคนดู มันจะ แหย่พี่แก อันเนี้ย ไม่แหย่พี่พี่แก อยู่จนอ้วนเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ปล่อยนะ ปล่อยเป็นบางเวลา ปล่อยให้เขามาเล่นเนี่ย ต้องปล่อยในบ้าน เล่นในบ้าน ปล่อยข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวหลุดออกไป เนี่ย หมาทั้งนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าหมากัดขึ้นมา เดือดร้อน เดือดร้อนเราด้วย ไอ้พวกนี้มันปราดเปรียว มันหนีทัน มันเร็ว พวกนี้มันเร็วมาก เออ แต้ม นี่เขาจะนอนด้วยกันนะ เขารักกันนะ รักกัน